สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วมามาเหมือนนี้พามากินตำบักทั่วข้าวปุ้นนะคะ เนาะอยากกินตำบักทั่วข้าวปุ้นแล้วก็มีหมูสามชั้นคั่วเกลือพริกไทยนะคะ นะกินแกมเนาะเห็นบ่คะนี่อืมยั่วยั่วเลยจ้ะน่าทานมาก นะมื้อนี้อยากกินแบบง่ายๆค่ะตำถั่วฝักยาวกับขนมจีนนะจ๊ะตำเองจ้ะขนมจีนก็ใส่แบบข้าวปุ้นอบแห้งเลยค่ะเด้อนี่ค่ะตำบักถั่วนะคะ เนี่ย กินง่ายๆอาหารไทยกินที่ไหนก็อร่อยนะจ๊ะติ๊กก็นั่งกินที่ยุโรปเบอร์ลินเยอรมนีนะคะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นคั่วเกลือพริกไทยแซ่บๆหอมๆหอนๆเลยค่ะเนาะโอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไร กินอะไรนะคะเนาะแต่วันนี้ไม่ได้พากินนะจ๊ะแค่มาโชว์เฉยๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์จ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย